นะครับ ที่แรกว่าจะไม่มาถ่ายมาดูรถหน่อยไม่ได้ดูมา2 วันแล้วการเกี่ยวมันอดใจไม่ไหวมาดูก่อน ค่อยทำก็ได้หรอกแมคโคร
เอาผ้าไว้ในเด้อวันเด้อ เว้ยฟันต้นเคียงหันวางแล้ว
มุดปากเฟียงมาเว้ย
แกข่อยเฮ็ดยังไงเพิ่งขึ้น
เกินนะ
นี่ว่ามองต้นขามนี่บ่ให้นี่บ่ ต้องให้ไหน โอ้ยมีปัญหา ทำบ่ลง
โอ้เสียงสายพานไม่ได้ ตึงสักที นี่ครับที่เกี่ยวเรา มุมผุนตับลอกไม่นะ
อันไหนก็
มุมอันคันแท้ ว่างๆกันตับลอกไหม
ลองไม่เบิดเลย
นั่นละ
นี่ว่าวัดซะก่อน
เออเดี๋ยววัดให้ <laughs> ล่มเบิดล่มเบิด <laughs> โอ้ขี้ดิน ไม่มีน้ำนะ ใช้แค่ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรครับ กลัวลมครับ ลมมานี่ไม่รู้จะเอา อะไรมาช่วยนะ แมคโครก็มาไม่ได้ นาตรงนี้เป็นมัน เป็นนาลอกใหม่ด้วย ตรงนั้นน่ะ มุมนี่น่ะ ก็ ลอกครับ ลอกไปแล้วก็ เอาดินไปปั้น คันแทนาด้วย เสียวแต่มุมนั้นแหละ เสียงใบมีดนี่แก้ยังไงก็แก้ไม่หายครับ มันสึก รถมันนานแล้ว อยากได้ 70สักคันอยู่ครับ แต่ว่าตังค์ไม่พอ เอามาเกี่ยวคู่กันแล้วก็ เผื่อมีอะไรก็ได้ช่วยกันครับ เผื่อได้ ดึงกันขึ้นตอนติดหล่มบ้าง อีกอย่างถ้ามีสองคันมัน คุมโซนได้ครับ เพราะว่าบางที เราได้ไปเกี่ยวนานี้ประมาณสัก 10 ไร่แล้วก็เจ้าของนา ใกล้กันได้เกี่ยว แต่ว่า เราได้ไป นัดคนอื่นแล้ว เราก็เกี่ยวไม่ได้ แต่ถ้ามีสองคันเราก็ แบ่งไปคันหนึ่งที่เรานัดไว้แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ มาเกี่ยวตรงที่เขาเอาใหม่นี่ก็ได้ครับ ปีเมื่อกี้นี่ เป็นแบบนี้แหละครับ เขาให้เกี่ยวทั้งหมดเลย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ใกล้กันนี่เขาให้เกี่ยวหมดเลยอะ แต่ว่าเกี่ยวไม่ได้ครับ รถมันมีคันเดียวแล้วก็ มันได้นัด เจ้าของนาที่อื่นไว้แล้ว มันก็ได้ต้องไปเลยครับ จุดที่เขาอยากได้ใหม่ก็ไม่ได้ให้เขา เลยเป็นการ เสียไปด้วย แต่ถ้ามีสองคันนี่คือ เราได้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเขาให้เกี่ยวอ่ะ จะเสียแต่ตอน เปิดฤดูใหม่ๆนี่แหละครับ มันมีไม่เยอะเนาะข้าวดอ เลยเป็น ไม่พอกัน แต่ว่าถ้าเป็น ถึงใกล้ถึงข้าวใหญ่แล้วนี่กลัวแต่เกี่ยวไม่ทันครับ บ่เป็นตาลมหน้าเนาะ เกี่ยวจวดแต่ว่าเพิ่นนี่วะ
ไปได้มันจวดได้ลูกมันไปได้
แม่น
จวดได้กัน
ฮะ
มันก็ไปไปกับจวดได้รถ
แม่นอยู่ อย่ามาอย่ามาใหญ่ซะด้วย มึงไปใส่เก้าฟันละล่ะตะเดิน <laughs>
นั่นของที่มัน
เอ้ยบ่เป็นหยังดอก
อ๋อ
กับหม่องนั้นตับจกใหม่เด้ ตับจกลกอยู่เด้หม่องหั่น เอาไปปั่นกันแท้เห็นไหม
มันบ่จอด ยังหรอก
แม่นบ่ มีลมแน่เย็นสบายอยู่ดอก
เงินดีหมดแล้วนี่
ฮะ
เงินดีหมดตัวหวานี่
เกินดีโพดแล้วหันมาพอหญ้าสโน
เออ
หญ้าสโนนี่พันข้าวนึงแล้วก็เสีย บ่เป็นหยังหญ้าสโน
บ่ได้ดิ
ได้มันก็ สูสีกับเกี่ยวดันมันเลยเว้ยแต่งมาไว้ บ่ต้องไปเสริมเกี่ยวนิดนึงดอก
มาโหลด บ่ได้การเลย
ว่าอันเฮ็ดสุดฝีมือเด้ล่ะเฮ็ดมันก็ได้
นี่ลักษณะที่ถอยมาเอาสักวันนี่หน้าลุงนะ
ครับ
จะไปตีโขกมันถอยมาเอา มันรุ่นเพียงขึ้นแลนเป่าไว้รถจังซั่น บ่ต้องไปหักมันดู
อา ครับ
นี่ก็แลนเป่าบ่รถจวดมาเอาพี่รถ
แม่น
จวดมาเอาพี่รถ
อา
วางกงจวดมากับมันตั้งลำไม่เห็นป่านนี้มันเลี้ยงข้องใส่รอดรถน่ะนะ
ครับ
วิธีการเกี่ยวเขา
เออ
บ่ต้องไปโค้งมันดู
นี่วันที่10เขาว่าน่าจะได้เกี่ยวอยู่เขาว่าบ้านหนองแจ้
ไป น้องแข
แม่นวันที่10
นุ่งคือว่าวันที่6ที่7 เจาะเต็มมือซั่นน่ะ10อะไร
บ่ บ่อัน ของน้าอันนั้นว่าน้าที่พวกตะว่าเพิ่นจองไว้นะ ไปพ้อเลาอยู่ร้านอะไหล่พอดี
มันเฒ่าเก่าได้เต็มเป็นตกปั่นบ่เนาะ
คนมีอาคน
ซึ่งหนุ่มแน่รอเฮียนนุ่งบ่นั่น
เออ
เฮ้ยนั่นล่ะน่าจะเป็นตกบ้านเฮาไปเกี่ยวนั่น
เออนั่นล่ะ
ดองเต่าท่านนั่น
อืม จื่อเลาบ่ได้คัก <laughs>
โอ้ทางดีกว่านี้เลย
ดีมันก็ได้ดีกว่านี้
มาโลด
เดี๋ยวแต่ว่าต้องไปตั้งสกีอีกก่อน ฝั่งขวามันอยากกินทางในแหน่
วนมาแล่นลวงปื๊ดมาตั้งรับทีเดียวปื๊ดไปโลด
เออ
บ่ต้องไปยอกเสียเวลานะ
ได้เขาอุ้มเอานั่น
ท่านก็พาเครื่องรถให้มันจบตรงนี้เลยนี่
ครับ เออเราสงสัยเรามีสไตล์เกี่ยวเราอยู่นั่นล่ะ
แต่มันก็สไตล์ไผสไตล์มันคือว่าแต่ว่าต้องใส่หัวน้ำพริกแกงแนวใดมันสิเร็วไวๆ
ครับ
แต่รถเขาดันได้อยู่ปานนี้
เดี๋ยวจักหน่อยเขาล่มมาเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนนิ้วบาด
เออมาเปลี่ยนอยู่ไปเลย บอก
เปลี่ยนนิ้วแล้วก็เฮ็ดให้มันตกกวักมันไวขึ้นบอกเลยดันได้เกือบจำ
มันขึ้นท่านอยู่เกิดมันเป็นหางแต่งโกงใส่แต่คิดว่ารถเขามันดันท่านนะ
แม่นครับ แม่น
มันดีท่านน่ะ
ว่ามันบ่พลาดแล้วดันไปโลดแหล้วส่ำนั้นหนึ่ง
กินซ้ำนี่บ่ปัญหานี่ นี่ร่องนี่มันปุ๊บปุ๊บเนี่ยนั่น
ได้อยู่ดอกอันนี้ลองเบิ่งนี่จักหน่อยเลาก็ดันมาดอก
นี่เล็กๆๆแสดงว่าเขาบ่เต็ม ดัง
แม่นครับทัน
แต่เขาอัดเต็มที่มันติดดัง
แม่นครับ
ปุ๊บ
ดีแต่ฟางออกเป็นเส้นอยู่นั่นบ่หมุน
ยัง เครื่องมันหน่อยนะ
อาเปลี่ยนนิ้วมาก็ไคอยู่เปลี่ยนนิ้วตัวนวด
ตั้งเสร็จ
แต่เก่ามันหมุนเดะเฟือง
หมุน
ใส่แล้วคือดันยวดเทื่อเดียวเลยนะ <laughs> แล้วคือดันยวดเทื่อเดียวเลยวะ
เออ เรื่องเลย
ดันจำโลดแหล้วตื่นได้ส่ำนั้น
เออ บ่ อะไร
<laughs> ปัญหาเราบ่ค่อยกินเต็มปากเว้ยเข้าโรงบาลญ้อน
แข้งบ่หลายไง
เออ
คือสิว่าบ่เขาผู้เดียวที่กูรวมบ่ให้มันกูเด้
ครับ
ลงมาพี่รถดิ
เออ
ตรงนะ
ครับ
โอ้มาดีเลย
เก็บข้างรถประมาณ
เดี๋ยวไปหาเบิ่งกันละ
เห็นแล้วก็ว่าอัน ร้านขาย ซุ่มอะไรรถเกี่ยวเป็นชิ้นนี่ล่ะมีทั้งช่วงล่างไปแพ็คปากมีเบิดออกเกอร์
เออ
อยู่บุรีรัมย์นี่
เออ
เห็นอยู่เดี๋ยว ท่านว่างไปเบิ่งนี่ล่ะเว้ยเพื่อได้ช่วงล่าง70มาใส่
บ่พอว่าซื้อช่วงล่าง ซื้อแม่นถ้าจอบซื้อรถน่ะซ่าเดี๋ยวแต่ว่าเราบ่ขายเนาะซื้อกี่สิบมาคันหนึ่งโลด
นั่นล่ะ บ่ก็คันนี้ก็บ่โสขายนะว่าสิเอา
คันไปแปลงแล้ว อันนี้ก็สิว่างว่ากี่เดซื้ออยู่ ขึ้นว่านะ
มันก็สิขายได้อยู่นั่นล่ะ
เอาช่วงล่างขายบ่ได้ลูกของแปดมันไปซื้อใส่เด้
มันมีอยู่
เฮ้ยจังยามใดสิได้ขายก็กินหยังกินก่อนน่ะเนาะ
<laughs>
แล้วท่านไปเล่น
รถผู้ใด
ว่าได้ขับทำบ่ครับ
แม่นว่าสไตล์การขับว่ามันแม่นแล้วเดี๋ยวนี้
เดือดตายเรื่องนี้ว่ามันทำได้เราเยี่ยมเยียนก่อนที่บ้าน
บ่ เออ
บ่มัก ตรงนี้บ่ได้ว่าแล้ว
นะครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ